วิธีเลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง และการหาช่องทางจำหน่ายหอยเชอรี่ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง และช่องทางการจำหน่ายในรูปแบบต่างๆกันครับ ซึ่งหอยเชอรี่สีทอง นั้นกำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากสำหรับหอยเชอรี่สีทองที่กำลังมาแรงในตอนนี้สำหรับมือใหม่ วันนี้เราจะมาดูวิธีการเลี้ยงกันครับ ลักษณะโดยทั่วไปของหอยเชอรี่สีทอง หอยเชอรี่สีทอง หรือมีชื่อเรียกอื่นๆ เช่น หอยโข่งอเมริกาใต้ เนื้อหอยเชอรี่นับว่ามีคุณค่าทางอาหารสูงสำหรับมนุษย์และสัตว์เลี้ยง จึงเป็นที่สนใจของผู้ที่ต้องการนำเข้ามาเลี้ยงและขยายพันธุ์ต่อไป เพราะในปัจจุบันนั้นก็พบว่าหอยเชอรี่ในธรรมชาตินั้นลดลงมากและเริ่มหายากขึ้น อาจเป็นเพราะการใช้ยาหรือสารเคมีในนาข้าวและแหล่งน้ำตามธรรมชาติเพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้หอยเชอรี่และหอยต่างๆลดจำนวนลงอย่างรวดเร็ว ลักษณะทั่วไปของหอยเชอรี่นั้นมีสองพวก ได้แก่ หอยเชอรี่เปลือกสีน้ำตาล เนื้อและหนวดมีสีเหลือง หอยเชอรี่เปลือกสีเขียวเข้มปนดำและมีแถบสีดำจางๆพาดตามความยาว เนื้อและหนวดสีน้ำตาลอ่อน มีรูปร่างค่อนข้างกลมผิวเปลือกเรียบ การหมุนของเปลือกเป็นเกลียววนขวา เมื่อโตเต็มที่มีขนาดความยาวประมาณ 83 มิลลิเมตร หนัก 165 กรัมเคลื่อนที่โดยใช้เท้า ตีนหอย การกินอาหารของหอยเชอรี่ หอยเชอรี่กินพืชได้หลายชนิด เช่นสาหร่ายแอลจี แหน แหนแดง ผักตบชวา ต้นข้าวและพืชน้ำที่มีใบอวบน้ำอื่นๆ มันชอบส่วนของลำต้นพืชที่มีความอ่อนนุ่ม เนื่องจากมันกินด้วยอวัยวะที่คล้ายลิ้น ขูดไปมาบนผิวพืช หอยชอบกินซากพืชสัตว์ที่เน่าเปื่อยเป็นอาหารด้วย การสืบพันธุ์และการเจริญเติบโต หอยเชอรี่มีเพศแยกได้จากความนูนของฝาหอย ถ้าหากนูนมากเป็นหอยเพศผู้ ถ้าเป็นเพศเมียจะมีความนูนน้อยกว่า เมื่อหอยมีอายุประมาณ 3 เดือน มักจะจับคู่ผสมพันธุ์กันราว 12 ชั่วโมง จับคู่นาน 1-2 วัน ตัวเมียจะวางไข่ส่วนมาก เป็นเวลากลางคืน ไข่มีสีชมพูสดเกาะติดอยู่กัน 2-3 นิ้วจำนวนไข่ที่วางประมาณ 300-2,000 ฟอง วิธีการเลี้ยงหอยเชอรี่ ขั้นตอนการเตรียมบ่อสำหรับเลี้ยงหอยเชอรี่ การเตรียมสายพันธุ์ ซึ่งสามารถที่จะเลี้ยงจากพ่อแม่พันธุ์หอยเชอรี่สีทอง หรือจะเลี้ยงจากไข่ก็ได้ เพื่อนำมาปล่อยในพื้นที่เลี้ยงที่เตรียมไว้ เลี้ยงระยะเวลาประมาณ 4 เดือน ก็สามารถจับขายขนาดประมาณ 40-50 ตัวต่อกิโลกรัม ราคากิโลกรัมละ 50-80 บาท ให้เราไปขายตามร้านส้มตำและร้านอาหารอีสานทั่วไป ส่วนแกะเฉพาะหัวหอยขาย หอยเชอรี่สีทอง ยังไม่นิยมแกะหัวขายกัน สำหรับมือใหม่นั้นสามารถหาซื้อไข่และพ่อแม่พันธุ์ได้ตามฟาร์มต่างๆได้ทางกลุ่มที่มีจำนวนมากทาง Facebook แนะนำ Facebook ที่ขายหอยเชอรี่ คุณค่าทางอาหารของหอยเชอรี่ เมนูหอยเชอรี่ เมนูก้อยหอยเชอรี่ ต้มหอยเชอรี่ จิ้มน้ำจิ้มรสเด็ด ขอขอบคุณบทความจากสารเกษตร .com